มาแล้วนะครับ บ้านทรงเปือย กำลังมุ่งหน้าเข้าวัด สื่อลงพื้นที่เลยนะครับ
เพิ่นก็บ่อยากให้เงิน
เป็นยังไงบ้างฮะเป็นยังไงบ้างครับ
ท่วมหนักเลยค่ะ
อ๋อหนักเลยนะฮะ
ท่วมต้องการความช่วยเหลือด่วน
ไปไม่ได้เลยขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะ
ได้ปรึกษาท่านนายอำเภอบอกว่าเอาเครื่องสูบน้ำก็สูบไม่ได้เพราะมันติดริมคลอง
บ่ได้
โอ้ย
มัน
เลย
ต้องทำถนนใหม่อย่างเดียว
ต้องทำถนนใหม่อะไรอย่างนี้เดี๋ยวคุยกับครูบานะครับ
นั่งอยู่นี่แหละ
ก็ต้องมากันแบบนี้ฮะครูบากราบนมัสการจ้า เป็นไงบ้างฮะ
โอ้ วันนี้วันที่6ของน้ำท่วม ระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ
กี่เมตรคะทั้งหมด รวม
ระยะทางเนี่ย700 เมตรจากตรงนี้ถึงวัด
จากถนนนะคะ
จาก ถนนเข้าวัดแต่ระดับน้ำเนี่ยมัน ที่บางที่มันก็ประมาณหัวเข่า เอวหน้าอกแต่ช่วงนี้จะอยู่ประมาณหน้าอก
หน้าอก
โอ้โห
ก็ตีเป็นว่าน่าจะประมาณ2-3 เมตร3
2-3 เมตร อันนี้จะพระยะทางนั่นเนี่ย
อืม
ค่ะ
ถ้าปีนี้เนี่ยไม่ทำถนนเนี่ยไม่ต้องถาม
เดี๋ยวป้าต้องถ่ายถนน700
ลิฟ
อ
เมตร
หัวแน่นอน
ืม ก็อยากจะให้หน่วยงานไหนว่าถ้าน้ำลดแล้วช่วงแล้งแล้วก็จะให้ทำถนนเนาะตรงนี้น่าจะ
ก็ขอความอนุเคราะห์จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะหรือว่าหน่วยงานในที่มีจิตศรัทธาที่อยากจะร่วมบุญเพื่อทำถนนเข้าวัด อันนี้เราทำอันนี้คือศรัทธาจากญาติโยมที่ทำกันไปหมดไปรอบแรกเนี่ยได้ประมาณนี้ แต่แผนในการทำถนนยังมีอยู่เพราะว่าเราจะทำให้เสมอพื้นระดับเนี่ยเพื่อป้องกันน้ำท่วม
ค่ะ
อ๋อครับ
700 เมตร
700 เมตรนะฮะอ
จากถืนนตรงนี้เข้าไปถึง
ม
ใช่
วัดเนาะ
ใช่ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยถนนจากเส้นนี้เนี่ยไปถึงแยกบ้านดอนแพงเนี่ย น้ำท่วมทุกปีแล้วเขาสัญจรไม่ได้เลยในช่วงน้ำหลากเนี่ย
อ๋อครับ
เนี่ยเส้นนี้แหละเนี่ยตามจริงมันลัดมานี่ได้เนี่ยใกล้ๆ
ครับ อ๋อครับครับ
ไปท่วมทุกปี
โอเคครับเดี๋ยวเราจะได้นำเสนอ หน่วยงานต่างๆที่จะมีจิต
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเลย
และก็มูลนิธิ
นะฮะที่เกี่ยวข้อง
มูลนิธิ
นะฮะ
เข้ามาช่วยยื่นดูแลหน่อย
นะฮะ
เพราะว่าเส้นนี้หน่อยเป็นเส้นสัญจรระหว่างนนแพงสงเปือย
ครับครับ
แล้วก็ไปคำมูล
ครับ
ไปเดือศรีกันชัย
ครับ
ไปที่
ก็หลังจากน้ำท่วมเนาะ
เนี่ยแหละ
ก็
น้ำลดน้ำ
น้ำลดแล้วนี่มา
น้ำลดแนวก็
ดูก่อนก็ได้น้ำท่วมนี่ก็มาดูเลยนี่
สำรวจ ครับ เดี๋ยวเราจะได้เก็บภาพตอนน้ำท่วมแล้วก็เดี๋ยวหลังน้ำท่วมมาเก็บภาพอีกจะได้เสนอไป
โอ้เป็นหลุมเป็นบ่อแน่นอน
โอเคครับกราบขอบพระคุณมากครับ ครับครูบาครับสวัสดีครับกราบนมัสการจ้า มาแล้วครับ
เนี่ย
วันนี้เราก็มา ถึง สำนักสงฆ์วังขุมทรัพย์ นะฮะวังขุมทรัพย์ สำนักสงฆ์วังขุมทรัพย์ นะครับ วันนี้จากข่าว สองสำนักเลยนะครับ
ท่านอยากได้
หนังสือพิมพ์สยามพอเพียงกับข่าวสดไทยสยามนิวนะครับแล้วก็มูลนิธิบรรเทาภัย ประจำจังหวัดสกลนครนะครับผู้การมูลนิธิบรรเทาภัยก็ลงพื้นที่เองเลยนะครับวันนี้นะครับมามอบสิ่งของ เบื้องต้นก่อนนะฮะคือน้ำท่วมมากเลยตอนนี้นะครับ ก็มาพบกับหลวงพ่อนี่ครูบานัทนะครับก็ญาติโยมแล้วก็หน่วยงานทั้งผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอวานรนิวาสกิ่งกาชาดอำเภอวานรนิวาสนะครับนายกกิ่งกาชาดก็มอบหมายให้สมาชิกกิ่งกาชาดรองอบต.เดือศรีกันชัยนะครับ ก็มากันแล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้าน
ช่วย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 13 นะครับ มากันวันนี้นะครับก็เป็นที่น่ายินดีนะครับหลังจากน้ำลดน้ำแห้งนี่ก็ทางหลวงพ่อก็ต้อง อยากขอความอนุเคราะห์ก็ตามในคลิป
7 กิโลนะคะ
ไม่
700 เมตร
700 เมตร 700 เมตร โอ้ถ้า7 กิโลนี่ก็ทำกันเองเนาะ
700 เมตร
700 เมตรนะฮะ ดูโอ้โหบรรยากาศนี่ฮะท่วมสุดๆฮะ
ไปบ้านนี่ใส่ไปสิได้ไทยบัดนี้